นี่ ผมกองอยู่ตรงนี้อย่าไปสวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ เอาสวัสดีค่ะสิคะลูก
สวัสดีค่ะ
วันนี้เดี๋ยวถูกใจจะมาตัดผมใช่ไหมลูกอ่า
ตัดผมที่น้องใจมัดเลยน้องใจ
ใช่ เพราะว่าเนื่องจากว่าผมข้างหน้าเนี่ยมันแยงตาแล้วนะคะ เวลาเราตัดผมเนี่ยปัญหาหนึ่งที่จะเจอใช่ไหมคะก็คือพวกเศษผมเนี่ยมันก็จะชอบปักเสื้อติดเสื้อ ถ้าเกิดว่าถอดเสื้อไปเลยเนี่ยมันก็จะโป๊ใช่ไหมคะนี่ค่ะก็เลยนี่มีที่ป้องกัน
ของเด็ก
เวลา ตัดผมนะ
มีพี่ป้องกัน
หวีก่อน มา
น้องถูกใจคงไม่อิจฉาใครแล้วนะคะน้องใจมีผ้ากันเปื้อนเหมือนคุณพ่อใช้ถังขยะไปค่ะ <laughs> เหมือนขยะเป็นผ้ากันเปื้อน
ถุงถุง เอาเหรอ ถุงผ้ากันเปื้อนใช่ไหมลูกอ่าใส่ไปเลยลูก น่ะใส่ไปเลยใส่ไปเลย
เขาไม่มีแขนหรอคะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีแขนระดับให้นะว่า
มีคุณแม่ค่ะมีหน้ากากเอาหน้ากากมาให้น้องใจใส่หน่อยค่ะ
เราจะเอา ระดับไหน
คุณแม่ค่ะเอาหน้ากากตัวตลกมาให้น้องใจ
นะ แบบนี้เลยลูกแล้วผมมันก็จะไม่หล่นติดเสื้อเราหน้ามาให้ซะเลยนะจะได้ไม่แยงตาเพราะเด็กๆบางทีเนี่ยจะไม่ค่อยชอบ รวบผมนะ
คุณแม่น้องใจมองไม่เห็นใจตาเหลวค่ะ
เออนั่นแหละ เงยหน้าแม่บอกเงยหน้า
อืมใจเสียบตามาก
ระดับระดับนี้ไปก่อน โอ้ ลมพัดปลิวไปนู่น
คุณแม่อย่าตัดหน้าผากนะคะ
เออไม่ตัดหน้าผากหรอกคะลูก แม่ ผมกองอยู่ตรงนี้อย่าไปดึงมันไว้ลูกให้มันอยู่ตรงนี้มันก็จะได้ไม่ลงเสื้อเรา
อืม
นะ เนี่ย เนี่ยไม่อยู่เฉยๆผมแหว่ง
<laughs>
เอาไหมเอาผมแหว่งเอาไหม
อืม
เอาเงยหน้าขึ้นสิคะลูก โอเคแม่ได้เห็น
แม่เจ็บ เจ็บหน้าผาก
เจ็บยังไงล่ะคะ
คุณแม่เอากัน
ทำไมมันถึงเจ็บล่ะคะ
คุณแม่เอาที่มา
อืม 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 เออผมของหนูเนี่ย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  ไหน
คุณแม่เอาออกมาให้สิค่ะ
ไหน ไม่เอาอย่าจับเล่นลูกเดี๋ยวมันจะปลิวแล้วเสื้อผ้าอะ ปึ๊บนานเห็นไหมตัวไม่เปื้อนด้วยไปล้างหน้าไป นี่ ผมมันก็กองกองอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ย เออ ใช้ได้เหมือนกันนะนี่เรียบร้อยแล้วนะคะมันก็เปิดแค่หน้าแล้วก็ไปล้างหน้าเนาะสำหรับเด็กๆนะคะถ้าเกิดว่าผมยาวเนี่ยก็อย่าลืมหมั่นตัดผมนะคะให้สั้นนะอย่าปล่อยให้ยาวจนเกินไปนะคะแล้วก็หมั่นดูแลรักษาความสะอาดหนังศีรษะด้วยนะคะสระผมทุกวันจะได้ไม่เป็นเหานะคะ
คุณแม่คะต่อไปตาคุณพ่อใช่ไหมคะ
เออพ่อทำหน้าอย่างนี้ทำไม เป็นไรเจ็บเหรอ
กลัว